คุยกับฝอมาสักพักหนึ่งเขาบอกว่าอยากมาหาที่ไทย จากนั้นนะคะก็คือให้คุณเขียนจดหมายเพื่อไปลางานเจ้านายเขา เพราะเขาอยากมาหาคุณอยากมาหาแฟนที่ไทย มีหลายคนมากๆเลยที่ส่งคำถามนี้เข้ามาหาโค้ชชะเอมนะคะ การเขียนจดหมายการอะไรก็แล้วแต่ค่ะ โดยปกติแล้วถ้าคนทั่วไปเนาะเขาจะจัดการของเขาเองเขาจะลาเอง เพราะว่าตัวเขาเป็นคนทำงาน ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเรา ถ้าคุณคิดปะติดปะต่อเรื่องให้ดีนะ ไอเรื่องการเขียนจดหมายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกลลวงของสแกมเมอร์ที่ให้คุณเขียนจดหมาย ซึ่งคุณไม่ต้องคิดอะไรใดๆทั้งสิ้น เขาจะมีพล็อตเรื่องให้คุณเรียบร้อย แล้วก็แค่คุณใส่ชื่อคุณเป็นเมลของคุณที่ส่งไป หลังจากนั้นนะคะ บางคนเจอสถานการณ์ที่ ทางเมลกลับมาเนี่ยให้เข้าว่าคนนี้ผู้ชายที่คุณคุยด้วยเนี่ยเขามีเงินจำนวนนี้นะ อย่างนั้นอย่างนี้ทำให้คุณรู้สึกตาโตเห็นเงินของเขา ให้คุณกดเข้าไป แต่ถ้าคุณอยากรู้อีกคุณจะต้องจ่ายเงินเนี่ยมันจะเป็น step แบบนี้ค่ะ ถ้าให้เขียนจดหมายบอกไว้เลยนะ ไม่ต้องเขียนอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น คิดให้ดีว่าผู้ชายมีเยอะมากเลยค่ะ อย่าเสียเวลากับผู้ชายที่ มันไม่มีตัวตน แล้วในอนาคตอาจจะหวังเงินคุณก็ได้ โอเคนะคะ